To search into or traveling in for the purpose of discovery. สวัสดีค่ะ อยู่กับ Champ EngRish ภาษาอังกฤษวันละคำนะคะ และคำในวันนี้ก็คือคำว่า explore อ่านออกเสียงอีกครั้งว่า
Explore.
ความหมายในภาษาอังกฤษนะคะคือ to search into or traveling in for the purpose of discovery ความหมายก็คือแปลได้ว่า เป็นการค้นหาหรือว่าการท่องเที่ยว เป็นไปในเชิงเพื่อจุดประสงค์ในการค้นพบสิ่งใหม่ๆนะคะ ลองมาเดากันสิคะว่าคำแปลของ explore คืออะไร แคทมีมาให้เลือก สาม ตัวเลือกดังนี้ค่ะ อันแรกแปลว่า สืบสวน อันที่สอง สำรวจ และอันสุดท้าย วิเคราะห์ คุณทุกคนคิดว่า explore แปลว่าอะไรคะ คำตอบนะคะ ปิ้งปอง แปลว่าสำรวจค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของประโยคที่ใช้คำศัพท์ว่า explore กันนะคะ ถ้าจะบอกว่าเขานะคะรู้สึกสนุกกับการไปสำรวจป่าอเมซอนนะคะ ก็พูดได้ว่า he enjoys exploring the Amazon jungle อีกสักตัวอย่างค่ะ ถ้าจะบอกว่าเขาสำรวจโลกผ่านการท่องเที่ยวนะคะ ก็จะพูดได้ว่า he explores the world through traveling คือทุกคนลองเอา explore ไปลองหัดแต่งประโยคกันดูนะคะ แล้วก็หวังว่าคำคำนี้จะเพิ่มอาหารสมองให้กับทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ